สวัสดีค่ะ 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 วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะคะใน กินกับก้อยจ้า วันนี้ก้อยจะพากินนี่เลยค่ะ เกาเหลาทะเลปูปลาร้านัวๆจ้า อันดับแรกก็ขอชิมน้ำปลาร้าก่อนนะจ๊ะ แซ่บนัวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เป็นเกาเหลาทะเลมี ปลาหมึกค่ะ กุ้งสดค่ะ แล้วก็ โอ้แซ่บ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 เกินไปละจ้า มา วันนี้เราก็จะมาชิม กุ้งตัวใหญ่ๆกันนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้กุ้งตัวใหญ่มากเลยจ้ะ อืมอร่อยมาก ผักกับของเราก็เป็นถั่วพูจ้ะ อืม อืมครีม อืม ยาวจริงๆ ยาวด้วยใจมาก กุ้งหวานมากเลยจ้ะ จริงๆ กุ้งหวานมากๆ อืม เส้นขนมจีนบอกขาดแบบนี้ อืมจ้ะแม่ อืม อืม ทำไงจะไม่ไหลล่ะ อืม อืม ขอกุ้งอีกสักตัวนะจ๊ะ อืม อืม แอบมีไข่ต้มมาแถมด้วย อ๋อนี่ ปลาหมึกน้อยหนวดปลาหมึก อืม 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 อร่อยมาก เขาเรียกแป้งแล้วนะ แตงจริง <laughs> ตากล้องเรียกแตงจริง <laughs> มันแตงจริงกับไม่ขาด อืม อยากกินอันเนี้ย เรียกอะไรนะ แล้วก็ถิ่นใช่ไหม อืม ปลาร้านะยังไงก็ขาดขนมจีนไม่ได้จริงๆขาดขนมจีนไม่นัว เผ็ดมากอยู่ อืม ปลาหมึกจ้ะ อืม มีเหมือนเดิมค่ะบ้านมีหมามาคอยให้กำลังใจ อ๋อจะสู้หน่อย ไกลเกินไม่ถึง <laughs> เผ็ดมากค่ะ ขอพักเบรก ขอพักเบรกด้วยการ ล้าง ไม่ได้ล้างปากค่ะเมื่อกี้ โอ้ แก้เผ็ดล้างปากได้ลิ้มชาติ รสรสชาติใหม่ๆ ล้างปากแล้วก็ไปต่อได้จ้า เส้นขนมจีนแซ่บแซ่บเด้อจ้าเด้อ อาหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก อาหารอีสานก็เส้นเดียวกัน เส้นเดียวกันนะเช่นเดียวกัน อืม อืม ต้องขออภัย สำหรับคนที่รักษามารยาท นะคะอือหือ มีเด็กน้อยอยากกินน้ำกระโดดขึ้นตักด้วยได้เนี่ย มีเด็กน้อยกระโดดขึ้นตักน้ำตอนนี้น่ะตักให้เจ้าใส่ อืม อืม ที่ไม่ได้อัดคลิปสองสามวันไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ เป็นหวัด <laughs> พอเป็นหวัดแล้วก็เลย พอกินพริกเข้าไปแล้วแล้วก็ คาดว่าน่าจะไม่รอด <laughs> มีเด็กน้อยๆมาเขี่ยขาอยู่ดอกแดกๆเนี่ย อืม อืม กุ้งหวานหวาน มันโตๆแล้วเผ็ด หนวดปลาหมึกยักษ์ค่ะ สุดยอดมาก อ้าวใช่หมดแล้ว แซ่บมากจ้ะ เป็นไข้ไปสองวันคิดถึงส้มตำมากไม่ได้กินส้มตำสองสามวัน ได้ส้มตำมันชื่นใจมากค่ะ อืมอ๋อพี่โมยังไหลอยู่เลยอ่ะ ต้องขออภัย อืม ร่างกายไม่ค่อยพร้อมวันนี้ อยากกินของนัวของแซ่บแต่ว่า ล้างปากกันดีกว่า อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะแม่ก้อยพามากินนี่เลยตำปูปลาร้า เกาเหลาเนาะมันเป็นเกาเหลา ทะเลมีกุ้งมีปลาหมึกค่ะแล้วก็มีขนมจีนด้วยนี่มีหัวกุ้งยังไม่ได้กินเลยเพราะว่า คันคอมีความรู้สึกว่า ไข้ไงสองสามวันนี้ไข้ก็เลยยังแบบว่า กินอะไรยังไม่ค่อยถนัดแต่ว่าหิวปลาร้ามากเลยมากินส้มตำต่อค่ะนี่ค่ะมีผักแอม โอเค ก็ถ้ายังไง ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแม่ก้อยด้วยนะคะว่าโอเคไหมเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจอัน ให้ ป้าก้อยด้วยนะคะผู้บอบบางทางอารมณ์ค่ะถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วกราบสวัสดีแต่สวัสดีค่ะ